วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับ step ที่3นะครับ เป็นการ ประยุกต์ใช้นะครับ กระบอกสูบทางเดียวนะครับร่วมกับ วาล์ว5/2ครับซึ่งโดยปกติแล้ว นะครับ single acting หรือว่ากระบอกสูบ ทางเดียวนี่ นะครับจะใช้กับวาล์ว3/2นะครับ แล้วก็ มีการใช้สวิตช์นะครับในงานนี้สังเกตว่ามีการใช้สวิตช์เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง นะครับซึ่ง การใช้สวิตช์2ตัวนี้นะครับ เราก็ต้อง เซตค่านะครับ เพื่อที่จะให้ ตัว logic ครับเกิดการรับรู้นะครับโดยใช้ ฟังก์ชันของ OR gate นะครับ ทำมาเป็น ฟังก์ชัน logic ครับ ซึ่งหลักการทำงานของ OR gate นะครับก็ จะสังเกตเห็นว่า นะครับ เมื่อ input AB นะครับ สัญลักษณ์ของ OR gate นะครับดูสัญลักษณ์ก่อนนะครับ มีได้2แบบนะครับในโปรแกรม VSim ครับจะเป็นแบบด้านซ้าย นะครับแต่ที่เราคุ้นเคยก็คือแบบด้านขวา นะครับเป็น OR gate 2 input นะครับสถานะของ input นะครับ AB นะครับเป็น0 output ก็เป็น0นะครับ AB นะครับตัวใดตัวหนึ่งเป็น1นะครับ output ก็จะเป็น1ครับนั้นเรามานะครับเรียนรู้ด้วยโปรแกรม ครับ Festo VSim นะครับ จาก อุปกรณ์นะครับเบื้องต้น นะครับ ก็เลือกนะครับอุปกรณ์ ครับตามเอกสารเมื่อกี้นะครับ ครับ supply ครับ กระบอกสูบนะครับเป็น single ครับ ซิงเกิลนะครับ ก็วาล์วนะครับเลือกวาล์ว 5/2 ครับวาล์ว 5/2 ครับ 5/2 5/2 ก็ ต้องปิดครับต้องปิดไฟ ครับเพราะว่า รูนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ ครับจากนั้น หาวาล์วรีครับรีวันเว ครับ รูปให้ ง่ายนะครับ ก็ต่อไปสายลม ครับ สายลมเสร็จ จากนั้นก็ ใส่ชื่อครับ ครับ solenoid ก็ อย่าลืมตั้งชื่อนะครับ Copy นะครับเพื่อความรวดเร็ว ครับ ของลม เรียบร้อย ที่เหลือก็เป็นชุดของ ฝั่ง power และฝั่งควบคุม ตัวสำคัญนะครับคือ Logic Module ครับ Logic Module จากนั้นนะครับ ใน Logic Module นะครับเราก็ต้องมีตัว OR Gate ครับ OR Gate เข้ามา ครับ OR Gate เรียกว่า OR Gate นะครับ จะเซตไว้ที่ I1 กับ I2 นะครับแล้วก็ output ออก Q1 ครับ จากนั้น ก็ไปที่ Electrical นะครับ Control ไป 24 โวลต์ ครับ 2.0 โวลต์ 24 เข้ามา เลี้ยง โมดูล จากนั้น ที่สวิตช์นะครับ 2 ตัว เดี๋ยวสวิตช์ใหม่ ครับนี่ ตัวนี้เป็น S1 ครับ แล้วคลิกนะครับ 2 Enter ก็ ไปที่ Relay ครับวาล์ว ออกที่ Q1 นะครับก็ต้องตั้งชื่อให้ตรงกับ วาล์วนะครับฝั่งของลมด้วย ครับ 1 M 1 Enter ตัวที นี้ นะครับต้องเป็น0โวลต์ นะครับ จอให้ สวยงาม ขยายนิดนึง ทดสอบกัน กดสวิตช์ F1 ครับ ครับ ปล่อยสวิตช์ กระบอกสูบก็ดันออก นะครับกด S2 นะครับ จะสังเกตว่าไม่ว่าจะกดสวิตช์ S1 หรือ S2 นะครับ กระบอกสูบก็จะดันกลับด้วยเงื่อนไขของ OR Gate นะครับ กด 2 ตัวได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ เงื่อนไขก็คือเหมือนกับกดตัวเดียว กดค้างครับปล่อย กด S2 ค้างปล่อย นี่คือหลักการทำงานของ OR Gate ครับใน ชุด Logic Module นะครับ